สวัสดีครับ ผมเฮงนะครับ ในวันนี้ทางร้านเรามีสินค้าเข้ามาใหม่ถึง สอง รุ่นนะครับ ราคาไม่แพงไม่เกิน ห้าพัน บาท เดี๋ยวเราลองไปชมกันได้เลยครับ และรุ่นแรกที่เราจะพามาดูกันนะครับ คือ Galaxy A ศูนย์ สอง ครับ มาในชื่อ A ศูนย์ สอง S นะครับ เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาด้วยจอขนาดใหญ่กว่าเดิม ให้รอมเพิ่มขึ้นมาจากของเดิมนะครับ ที่ A ศูนย์ หนึ่ง ให้มาที่ สิบหก กิกนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็นรอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ให้แรมมากถึง สี่ กิกะไบต์ครับ ในราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ และยังมาพร้อมแบตถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์มาด้วยระบบชาร์จเร็วนะครับ หรือ Fast Charging นั่นเอง จอใหญ่ได้แบตเยอะ แถมยังมีกล้องให้ถึง สาม ตัวครับผม ก็จะมีเลนส์หลักที่ความละเอียด สิบสาม ล้านเมกะพิกเซลนะครับ และเลนส์ depth และเลนส์ macro อีกอย่างละ สอง ล้านเมกะพิกเซลครับ ในส่วนของกล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านเมกะพิกเซลนะครับ เลนส์ macro จะทำหน้าที่ในส่วนของ การถ่ายระยะใกล้ เหมาะกับคนที่ชอบ ถ่ายของชิ้นเล็กๆครับ เป็นพวกโฟกัสระยะใกล้แบบนี้นะครับ นี่เลยเมื่อเราเจาะไปใกล้ๆครับผม คนที่ชอบถ่ายดอกไม้ถ่ายพระนะครับผม ก็ราคาคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิม A ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยซึ่งวางขายในปี สองพันยี่สิบ นะครับ จะให้หน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ตัวรอม อันนี้รอมนะครับ รอม สิบหก กิกะไบต์ แรม สอง กิกนะครับ นี่ราคาตั้งต้นเท่านี้นะครับ พอเป็นรุ่นใหม่ในปีนี้ครับผม A ศูนย์ สอง เนี่ยเพิ่มมาที่ เจ็ดร้อยเก้า บาทเท่านั้น เพิ่มเพียง เจ็ดร้อยเก้า บาท แต่สิ่งที่เราได้เพิ่มครับ ได้แบตเพิ่มมากขึ้น ของเดิม แบตอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ ของใหม่ แบตอึดมากเลย ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ คุ้มสุดๆครับ เหมาะที่จะเป็นของขวัญปลายปีให้กับคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆหลานๆ หรือบางท่านที่จะใช้เป็นเครื่องสำรองนะครับ ก็ทำได้ดีเยี่ยมนะครับ หน้าจอสีสันสดใสครับ ในส่วนของฝาหลังนะครับ รอบนี้จะมาในลักษณะของวัสดุผิวด้านนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะเห็นลวดลายนะครับ วัสดุดีนะครับ แข็งแกร่งแล้วก็กันรอยนิ้วมือด้วยนะครับผม
It's not a game, it's a rage thing.
โดยทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ทั้ง A ศูนย์ สอง S และ A หนึ่งสอง สามารถที่จะเพิ่ม เอส ดี card ได้สูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์เลยครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่อีกรุ่นนะครับ A หนึ่งสอง A หนึ่งสอง เนี่ย สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับผม ได้รอมมากเพิ่มขึ้นจากของเดิม หกสิบสี่ จิก อันนี้ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยนะครับ ในส่วนกล้องหน้าของ A หนึ่งสอง นะครับ จะมีความละเอียดสูงที่ แปด ล้านเมกะพิกเซลครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดของกล้องหลักครับ สี่สิบแปด ล้านนะครับ ความละเอียดสูงสุดที่ สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็ในเลนส์ depth และเลนส์ macro ใช้ สอง ล้านเท่ากัน แต่สิ่งที่เพิ่มมาคือเลนส์ ultra wide ครับ ultra wide ก็จะเป็นถ่ายมุมกว้างพิเศษนั่นเองนะครับ จากอันนี้เลนส์ปกติครับ อันนี้เลนส์ ultra wide ครับ กว้างมากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการถ่ายรูปเป็นหมู่คณะถ่าย คนถ่ายสิ่งของให้ได้องค์ประกอบกว้างมากที่สุดนะครับ วัสดุด้านหลังนะครับ จะเป็นวัสดุผิวด้านเช่นกันนะครับ กันรอยนิ้วมือเช่นกันครับ แบต ห้าพัน เช่นกันนะครับ ได้รอมเพิ่มขึ้นมา ที่สำคัญครับ ราคาถูกมากเช่นกัน ราคาเพิ่มจากรุ่น A ศูนย์ สอง S เนี่ย เพิ่มมา หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตั้งแต่ส่วนตัวผมเองได้ขาย Samsung มานะครับ อันนี้ถือว่าตั้งราคาไว้ถูกกว่าทุกครั้งที่เคยมีมานะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยทั้งนี้เรายังมีของแถมและบริการดีๆเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ และยังมีบริการดีๆอีกหนึ่งอย่างคือการถ่ายโอนข้อมูลให้กับลูกค้านะครับ ไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลลูกค้าจะสูญหายเลยครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจซื้อกับเราสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยังไงวันนี้ลากันไปก่อน ชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ